ข่าวดีแชร์ได้
จิตวิทยาลงชุมชนโครงการโอบกอดบทแห่งชีวิต ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ น้องๆมหาวิทยาลัยมหาสารคามปีที่ 3 ลงชุมชนสำรวจปัญหาสุขภาพจิต ณ วัดบ้านเก่าน้อย ตำบลแวงน่าง จังหวัดมหาสารคาม
จิตวิทยาลงชุมชน พอขึ้นปี 3 แล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมการจัดโครงการลงชุมชนสำรวจปัญหาและก็สุขภาพจิตนะมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ด้านร่างกายแล้วก็ด้านสมองด้วยนะคะ และกิจกรรมแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือชื่อว่าขยับกายสลายเสื่อม จะเป็นท่าออกกำลังกายที่ช่วยชะลอสภาวะสมองเสื่อมสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ส่วนท่าแรกที่เห็นอยู่ในคลิปนะคะ จะชื่อว่าท่าบริหารปุ่มสมอง และท่าที่สองนะคะ จะชื่อว่าท่าบริหารปุ่มขมับท่าที่สามนะคะ ชื่อว่าท่าจีบ L วิธีการก็คือเอามือหนึงจีบมือหนึงทำเป็นรูปตัว L นะคะแล้วก็สลับไปมาประมาณ 10 ครั้ง กิจกรรมที่2นะคะจะชื่อว่าบทสนทนาสีทอง จะเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้สูงอายุนะคะ ได้เล่าประสบการณ์ความถนัดของตนเองงานอดิเรกที่ทำเมื่อเกิดความเครียดเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ให้แก่สมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มด้วย กิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่ดิมชอบมากก็คือเต้นรำข้ามเวลา อันนี้นะคะก็ได้จบโครงการโอบกอดบทแห่งชีวิตและก็ขอขอบคุณและก็ชื่นชมเพื่อนๆทุกคนเลยนะ
โครงการนี้สร้างพลังบวกให้ความเข้มแข็งภายในชุมชน และลดโรคทั้งด้านร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน